โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาดูอินเทอร์เน็ตนะครับผมฟรีนะของเครือข่าย True Move H นะครับผมซึ่งผมมีทั้งหมดอยู่เก้ารหัสนะครับผมซึ่งเงื่อนไขก็คือไม่มีเงินอยู่ในซิมนะ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูตัวเลขกันเลยครับผมตัวเลขอาจจะยาวหน่อยนะทุกคนดอกจัน เจ็ดเก้าเก้าผมปิดเสียงนิดนึง มันไม่ได้ฟิลอะครับ ดอกจันเจ็ดเก้าเก้านะครับผมดอกจันหนึ่ง ดอกจันสี่เจ็ดสามหกศูนย์สาม เจ็ดเจ็ดสองหนึ่งดอกจันสอง สี่เหลี่ยมนะครับผมวันนี้เป็นอินเทอร์เน็ตห้าร้อย เอ็ม บี นะ ระยะการใช้งานอยู่ที่หนึ่งวันนะครับผมโอเคดูตัวถัดไปกันเลยนะ ตัวถัดไปดอกจันเจ็ดเก้าเก้านะครับผมดอกจัน หนึ่งดอกจัน ห้าห้าสี่ เจ็ดสาม เออห้าสี่เจ็ดสามสอง เก้าสามแปดเก้าดอกจันสองสองสี่เหลี่ยมนะครับผมอันนี้เป็นอินเทอร์เน็ตเออห้าร้อย เอ็ม บี เช่นกันนะครับผม ระยะการใช้งานอยู่ที่หนึ่งวันนะครับผมโอเค ไปดูตัวถัดไปกันเลยครับผม ดอกจันเจ็ดเก้าเก้าดอกจัน แปดเจ็ดห้า สี่หกศูนย์เก้า หนึ่ง หนึ่งสามสี่ดอกจัน สองสองสี่เหลี่ยมนะครับผมอันนี้เป็นอินเทอร์เน็ตห้าร้อย เอ็ม บี นะครับผมระยะการใช้งานอยู่ที่หนึ่งวันเช่นกันนะครับผม โอเค ไปดูตัวถัดไปกันเลย ตัวถัดไปเนี่ยเป็นเออ ดอกจันเจ็ดเก้าเก้านะครับผมดอกจัน หนึ่งดอกจัน หกหนึ่งสี่หนึ่ง สองห้าสี่สามเจ็ดห้า ดอกจันสองสี่ สี่เหลี่ยมนะครับผมอันนี้เป็น Wi-Fi ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม สามารถสมัครได้เรื่อยๆนะ โอเคตามนี้เลยนะ เดี๋ยวผมไปดูตัวตัวถัดไปกันเลยครับผมดอกจันเจ็ดเก้าเก้านะครับผมดอกจัน เอ่อหนึ่งดอกจัน ศูนย์หกสามห้าสองสี่สาม สี่เก้าแปด ดอกจันสองสามสี่เหลี่ยมนะครับผมอันนี้เป็นอินเทอร์เน็ตของ เอ่อ True Move H นั่นแหละครับผมระยะการใช้งานอยู่ที่หนึ่งวันนะครับผมแล้วก็ความเร็วอยู่ที่หนึ่งกิกอ่ะโอเค เริ่มมั่วแล้วโอเคนะครับผมก็ตามนี้เลยนะ ดอกจันเจ็ดเก้าเก้านะครับผมดอกจันถ้าใครไม่ทันก็สามารถเออกดหยุดไว้ก่อนนะ ดอกจันเจ็ดเก้าเก้าดอกจันหนึ่งดอกจัน แปดหนึ่ง ห้าเก้าเจ็ด ศูนย์แปดหนึ่ง แปดหกนะครับผมแล้วก็ดอกจันสองสี่สี่เหลี่ยมนะครับผมอันนี้เป็นอินเทอร์เน็ตหนึ่งกิกระยะการใช้งานอยู่ที่หนึ่งวันนะครับผมโอเคไปดูตัวถัดไปกันเลย ตัวถัดไปดอกจันเจ็ดเก้าเก้าดอกจัน หนึ่งดอกจันสี่สองหนึ่งหนึ่งเก้า หกหก ห้าหกสามดอกจันสองสามสี่เหลี่ยมนะครับผมอันนี้เป็นอินเทอร์เน็ตหนึ่งกิกนะครับผมระยะการใช้งานอยู่ที่หนึ่งวันโอเคดูตัว ตัวละไอตัวต่อไปเลยครับผม จันเจ็ดเก้าเก้าลิ้นปันละดอกจัน หนึ่งดอกจัน สามศูนย์สองเก้าเก้า หนึ่งสองศูนย์หก ดอกจันสองสามสี่เหลี่ยมนี่เป็นอินเทอร์เน็ตหนึ่งกิกนะครับผมระยะการใช้งานอยู่ที่หนึ่งวัน โอเคไปดูตัวสุดท้ายกันเลยครับผมตัวสุดท้ายนี่ดอกจันเจ็ดเจ็ดนะครับผมดอกจันห้าห้าสี่เหลี่ยมนะครับผมอันนี้เป็นอินเทอร์เน็ตห้ากิกห้าวันนะครับผมโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามให้ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคลองเอาไปสมัครกันดูนะถ้าได้หรือไม่ได้ยังไงก็ฝากคอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ